วันนี้พามาชมบรรยากาศการแข่งนะที่บ่อธารทิพย์1สาขาเทพรักษ์นะครับผม ตอนนี้นักล่ารางวัล เยอะมากนะ ของ เต็มทุกฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย
ไม่มีไม่แดกก็บอกแล้วไง
มาแล้วครับ นภัสเปลี่ยนเหยื่อมาโดนเลยนะครับไม้แรก ใช่ไหมนภัสไม้แรกใช่ไหมเปลี่ยนเหยื่อมาเนี่ย
มึงตีกินกับมือเลยอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูไซส์กันนะครับ
พูดเดี๋ยวพวกมัน ให้หมดเลยไม่ได้ออกค่าคันเด็กควยเอาตังค์มาเด็ค่าคันค่าขนมปังนะให้หมดให้หมดแต่ไม่ออกสักบาท
นอนทั้งวันเลย โอ้ยไม่ไปนั่นอ้วนดูดิ
มาแล้วฮะ
ไปนั่นหน่อยเดียวเอง
เอาละครับปลาสวายไม่เกิน35นะไซส์กำลังสูสี
โอ้ยสวยงามอ่ะ
เดี๋ยวเราไปชั่งกัน
เอาคันไปด้วยป่ะเนี่ย
เราไปชั่งกันนะเมื่อกี้เราไปชั่งมาแล้วนะน้ำหนักไม่ถึงได้26 26นะพัด
มีสองงูเหรอ
26
โน้ตอีกตัวแล้ว
แต่ตอนนี้พี่โน้ตก็โดนมาอีกตัวแล้วนะตัวนี้จะได้ชั่งหรือเปล่า
บัตรอย่าลืมนะบัตรเดี๋ยวบัตรลง
นี่ครับบัตร
บัตร
ตัวนี้พี่โน้ตติดมาอีกตัวแล้ว
บอกแล้วใส่ปุ๊บแม่งแดกปั๊บเลย
ใหญ่ป่ะพี่โน้ต ตัวนี้จะได้ไปชั่งไหม ดูนะ อ่ะแล้วพอๆกับเมื่อกี้เลยเนี่ย เล็กกว่าหน่อย ตัวเมื่อกี้นะไซส์ก็พอๆกับตัวแรกที่เราไปชั่ง น้ำหนักไม่น่าถึงก็น่าจะประมาณไม่เกินนั้นมากน่าตัวเมื่อกี้26นี้ก็น่า28 27 28ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปตามหาไซส์กันต่อ ตอนนี้พี่โน้ตได้อัดมาอีกตัวแล้วรู้ว่าตัวนี้เราจะได้เอาขึ้นไปขึ้นชั่งหรือไม่ ดูนะฮะ เมื่อกี้ติดมา2ตัวไม่ถึงไซส์2ตัวเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูนี่ หลุดแล้วพี่เอ้ย
ขาดเหรอ
เดี๋ยวลุ้นใหม่นะครับ
อ๋อแม่งย้อน
วิ่งย้อนกลับมา
ย้อนเหรอก็นึกว่าขาด
ย้อนโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ
มาดูว่าเราจะได้ขึ้นชั่งไหมฮะ อาจารย์เขามาเทสลอกใหม่คันใหม่เลยพอดีนะ เดี๋ยวไปชั่งกันเราไปชั่งกันนะตัวนี้นะว่าถึงไหมแต่ไซส์สวยนะตัวนี้เดี๋ยวเราไปชั่งกัน เดี๋ยวเรามาชั่งกันนะว่าตัวนี้เท่าไหร่ ดูถึงไหม336
ได้อยู่ แทน318
ได้ไหม ได้อยู่ติดฮะ ตอนนี้ได้ไซส์336อยู่ที่4นะครับ สวายไซส์ไม่เกิน3ตัวนี้พ่อบอกอยากเล่นมากนะครับบอไปมาบึกมาแล้วนะตัวนี้ พ่อบอกพ่อขอเล่นบ้างเขาว่า บึกใส่สวยส่งท้ายนะ แต่เวลาแข่งเราหมดเวลาแล้วเราติดที่4นะ ถ้าเอาน้ำกรอกอีกไปหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งน่าได้ที่1ที่2เลย
คันไหนคันไหนติดอะคันพี่โน้ตเหรอ
คันพี่โน้ต
เฮ้ยมาเนี่ย
คันพ่อมันเท่าไหร่วะไอ้2.26เลยที่เราไปชั่งไง26เลยพ่องัดขึ้นมาแล้วนะตัวนี้น่าจะเป็นบึกป่ะพี่เนี่ย เอาบึกนะไซส์สวยมาตอนที่เขาแข่งจบแล้วนะไซส์ตัวนี้ก็เฉียดเฉียด ถ้าไปขาดหน่อยก็เกินนิดอะ ไซส์ 9.5
เอาโลครึ่งนะ
ไม่ขาดหน่อยก็เกินนิด
อืม
นะ ได้พี่ไซส์เนี้ย ลองชั่งดูวะ เนาะ แต่ใช้ได้อยู่นะ เนี่ยถ้าไม่ขาดหน่อยก็เกินนิดเดี๋ยวผมว่าแหละ
อืม
ไซส์นี่นะ
โอ้ย หัวโตปักเลย
จะมาตอนที่เขาปิดเกมมันไปแล้วนะครับ
ตรงโน้นนะ ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงนะพ่อเนาะ
ไม่เกิน10 โล
ถ้าเกินก็เกินไม่เยอะผมว่า
ไม่เยอะ